เมเมนางเอกช่องเจ็ดสำหรับข่าวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับเมเมธัญวีนางเอกช่องเจ็ดสวยเก่งตัวจริงบินกลับไทยมารับปริญญาค่ะพร้อมติดปีกได้เป็นนักบินเต็มตัวแล้วครอบครัวยินดีกันพร้อมหน้าเป็นนางเอกสาวคนเก่งอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับเมเมธัญวีจากทางช่องเจ็ด เอช ดี ที่จบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์เอกวิศวกรการบินมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและได้ฝึกการบินภาคพื้นและภาคอากาศที่โรงเรียนการบินกรุงเทพซึ่งล่าสุดก็ได้บินกลับมารับปริญญาที่ไทยแล้วล่ะค่ะหลังเพิ่งบินไปศึกษาต่อปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการที่บอสตันสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยความยินดีอย่างอบอุ่นพร้อมหน้าและนอกจากจะมารับปริญญาอีกแล้วยังมีอีกเรื่องข่าวดีคือเจ้าตัวสามารถคว้าใบอนุปริญญานักบินพาณิชย์มาได้สำเร็จและเป็นนักบินเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ